มีคนอยู่ทางไกลได้พยายามที่จะตอบโต้เมย์ในเรื่องที่เมย์ได้พูดไปเรื่องเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของสวีเดนเนาะเอาจริง สวัสดีค่ะเมย์นะคะ ก็อยากจะออกมาขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่ได้ดูคลิปเมย์แล้วก็แชร์ต่อๆไป แล้วก็มีความคิดเห็นที่ตรงกัน มีความคิดที่แล้วก็มีใจที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ประเทศไทยนะคะเมย์ต้องขอบอกก่อนเลยว่าบางคำเมย์อาจจะพูดแรงเกินไป หรือบางคำเมย์อาจจะใช้คำที่มันหยาบคายเกินไป แต่เมย์บอกเลยว่ามันเป็นจิตใจจิตใต้สำนึกของเมย์โดยที่เมย์กลั่นกรองออกมาจากความรู้สึกอัดอั้นตันใจของเมย์จริงๆ อันที่เมย์มีความรักต่อพระมหากษัตริย์และรักต่อประเทศที่เมย์ เกิดเนาะประเทศพ่อประเทศแม่ของเมย์เมย์พูดอย่างนี้เนาะเป็นประเทศบรรพบุรุษของเมย์แหละ เมย์จะบอกว่าการที่เรามีความจงรักภักดีต่อสถาบันที่เราอยู่อ่ะ มันก็เป็นชัยหนึ่งของชีวิตเราแล้วค่ะ จริงๆแล้วเราต้องรักแผ่นดินเรานะคะ เราต้องรักบรรพบุรุษเรา อะไรที่มันดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้ว อย่าเห็นว่ามันไม่ดี ทั้งที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร จริงๆแล้วคนเราที่เดือดร้อนทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะพระมหากษัตริย์เป็นผู้ทำนะคะ ตัวเราเองต่างหากล่ะคะที่ทำให้เราเดือดร้อน คุณพูดไม่ดี คุณไปหมิ่นประมาทคนอื่น คุณไปสบประมาทคนอื่น คุณไปใส่ร้ายคนอื่น คุณโดนจับ พระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นคนที่ทำให้คุณโดนจับนะคะ ตัวคุณเองสันดานคุณเองเป็นคนทำค่ะ อันนี้ก็อยากจะบอกเนาะ และ เมย์ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่บอกว่าเป็น FC เมย์ค่อนข้างที่แบบเมย์ไม่เคยมี FC อะ ไม่เคยมี FC เลย แล้วก็ โอเคค่ะเมย์เป็นคนแบบนี้แหละ เพื่อนเมย์จะรู้ดีว่าเมย์เป็นคนอย่างนี้ เมย์เป็นคนที่ถ้าเมย์ผิดเมย์จะขอโทษ แต่ถ้าเมย์ไม่ผิดเอาปืนมาจ่อหัวเมย์ เมย์ก็ไม่มีทางขอโทษแน่นอนค่ะ เมย์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใจเนาะ เราใจมาเมย์ก็ใจไป คือเมย์คิดว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องปกปิดอะ มันไม่มีอะไรที่ต้องปกปิด มันไม่มีอะไรที่ต้องแสดง สิ่งที่เมย์พูด สิ่งที่เมย์คิด สิ่งที่เมย์พูดแหละ เป็นสิ่งที่เมย์เห็นมาตั้งแต่เมย์จำความได้จนถึงปัจจุบันนี้ มันเป็นสิ่งที่สมควรที่จะอยู่แบบนี้ มันเป็นสิ่งที่เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วมันก็ไม่เคยทำร้ายใครแม้กระทั่งตัวเมย์เอง ในบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพระองค์ อันนั้นคือเป็นเรื่องส่วนตัวเมย์คิดว่าทุกคนก็ต้องมีเรื่องส่วนตัว คุณไม่เคยมีเหรอคะ สัตว์สิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้ทุกสปีชีส์ค่ะ มีเรื่อง หมดค่ะ ไม่ใช่แค่ พระองค์นะคะ อันนี้คือความจริงของสัจธรรมค่ะ อย่ามานั่งแบบ วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ อีดอกทอง คือไม่ใช่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเมย์มีพี่เป็นพี่ที่เมย์นับถือมากๆนะคะ คือว่าเขาได้บอกเมย์ว่ามีคนอยู่ทางไกลได้พยายามที่จะตอบโต้เมย์ในเรื่องที่เมย์ได้พูดไปเรื่องเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของสวีเดนเนาะ เอาจริงๆเลยนะ ไม่มีอันไหนที่เมย์บอกว่าพระมหากษัตริย์ของสวีเดนเล่นการเมือง เขาอาจจะอยากตอบโต้เมย์เพราะว่าเราเห็นต่าง เขาเห็นต่างจากเมย์ แต่ว่าเขาอาจจะตอบโต้เมย์ไม่ได้เพราะสิ่งที่เมย์พูดมันคือความจริง แต่เขาก็เลยตอบโต้เมย์โดยการด่าเมย์ไอสิ่งที่เมย์ไม่ได้พูด คนละความหมายโอเคค่ะเมย์จะรับฟังแล้ววันนี้เมย์ก็จะมาพูด ในสิ่งที่ เมย์รู้เมย์เห็นในสิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นละกัน เมย์จะขอพูดเรื่องพระมหากษัตริย์ก่อนนะคะพระมหากษัตริย์สวีเดนกับพระมหากษัตริย์องค์ใดก็แล้วแต่ บนโลกใบนี้ที่มีชีวิตอยู่หรือที่เคยมีชีวิตอยู่ทุกพระองค์ เล่นไม่ใช่เล่นสิพระองค์ทำเรื่องการเมืองหมดค่ะ การที่พระมหากษัตริย์ ทำการอะไรนะเจริญสัมพันธไมตรีนั่นก็คือการบ้านการเมืองที่ท่านทำที่พระองค์ทรงทำการที่พระมหากษัตริย์พ่อหลวงของรัชกาลที่9นะคะได้ทำเขื่อน ให้ประชาชนได้มีน้ำใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นั่นก็คือการบ้านการเมืองของท่านเหมือนกัน ไม่มีอะไรไม่มีใครที่จะไม่ทำการเมืองหรอกค่ะ ตัวคุณเองก็ทำเหมือนกันการเมืองอะที่คุณออกมาพูดเนี่ยเพราะอะไรเพราะการเมือง ของเมือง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 ของคุณอะ แต่ดิฉันนะคะ ออกมาทำการเมืองนี้เพื่อประเทศของเราได้อยู่สงบสุขเหมือนเดิม ไม่พูดเลยค่ะเมพูดเลยนะตรงนี้เลยว่า เมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะ จะพูดคำหยาบก็ได้ใครฟังได้ก็ฟังใครฟังไม่ได้ก็ไม่ฟังกูไม่กลัวเหี้ยอะไรทั้งนั้นแล้ว ไม่เป็นคนไทยค่ะไม่รักประเทศไทยไม่รักสถาบันไม่พูดเลยนะตรงนี้ค่ะ เพราะว่าสถาบันไม่เคยทำร้ายเมย์และสถาบันทำให้ประเทศไทยของเรา ทำให้เมย์เนี่ยยืนมีหน้ามีตาสวยอย่างเงี้ย ทุกคนรู้ว่าเมย์เป็นคนไทยทุกคน ไม่ทุกคนหรอก น้อยคนที่ไม่ชอบคนไทยต้องบอกว่าน้อยคนค่ะ แต่ส่วนมากเกือบทุกคน รู้จักประเทศไทยเพราะอะไรคะไม่ใช่เพราะรัชกาลที่5ของเราไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสหรอคะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ในประเทศเรารู้ค่ะทั่วโลกรู้ คุณเองก็รู้ ใช่ไหมคะ ประเทศไทยเราไม่มีหน้ามีตายังไงคะ ประเทศไทยเราได้ทำการส่งทหารไปช่วย อะไรนะ ที่ เกาหลีใต้รบนั่นก็คือการมีหน้ามีตาของเรานั่นก็คือการที่ทำการเมืองเช่นกัน พระมหากษัตริย์สวีเดนรับแขกบ้านแขกเมืองออกมาสัมภาษณ์นักข่าวนั่นก็คือการที่เขาการเมืองของเขาเหมือนกันการเมืองของเมืองเขาไงเมืองบ้านเขาไง อย่างเราพระมหากษัตริย์เราก็เป็นการเมืองของเมืองไทยไง ถูกต้องไหมอย่าดัดจริตว่ะจริงๆอย่าอ๋อไม่เล่นการเมืองไม่เล่นการเมืองมันไม่ใช่การเล่นการเมืองแต่เขาทำการเมือง และอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เมย์จะขอเข้าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกฎหมาย กฎหมายเมเราไม่เล่นกันเรื่องกฎหมายต่างประเทศดีกว่า อย่างเมโตมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เมขอเล่นกฎหมายสิทธิมนุษยชนและสิทธิเสรีภาพและหมิ่นประมาทของ UN เลยดีกว่าค่ะ UN กำเนิดมาจากเขาเรียกว่ากลุ่มสหประชาชาตินะคะ ที่ตอนนี้สำนักงานเขาเรียกว่าข้าหลวงใหญ่ก็คืออยู่ที่เจนีวานะคะ เจนีวาคืออยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะก็ จะบอกว่าเมย์เคยไป Schnupperlehre คือเรียกอะไรคือไปเรียนเหมือนเรียนก่อนจะได้รับการเข้าทำงานอะไรเงี้ยค่ะที่ UN มาแล้วนะคะ เป็นเวลา1อาทิตย์นะคะ แล้วก็ อยากจะ มาอธิบายอะไรนิดนึงให้ฟังว่า ถ้าคุณรู้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทจริงๆแล้ว ออกมาพูดให้ฟังด้วยค่ะ ขอเป็นแบบว่าวิชาการเลยนะ ขอเป็นความจริงเลย ไม่เอาคำด่า เอาคือเป็นวิชาการอย่างที่ดิฉันจะมาเล่าให้คุณหรือจะมาบอกคุณวันนี้ให้ฟังว่าไม่มีประเทศไหนบนโลกใบนี้ค่ะที่ จะ ไฟเขียวกับการหมิ่นประมาท ไม่ต้องหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ค่ะหมิ่นประมาทด้วยกันเองเนี่ย ก็ไม่ได้ค่ะ UN ค่ะ UN สหประชาชาติเป็นผู้ที่ตั้งและออกกฎเป็นผู้ที่ออกกฎบัตร กฎหมายสิทธิมนุษยชนและสิทธิเสรีภาพนี้ขึ้นมาค่ะ ไม่ใช่ Amnesty คุณจะหมิ่นประมาทใครจะหมิ่นประมาทที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็ต้องยึดหลักกฎหมายของสหประชาชาติว่าด้วยการห้ามหมิ่นประมาทไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้น เพราะอะไรคะการหมิ่นประมาทเป็นการทำร้ายเกียรติและศักดิ์ศรี ของการเป็นมนุษย์ค่ะ มนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมด การหมิ่นประมาทกับการวิพากษ์วิจารณ์คนโง่ค่ะที่ไม่รู้ว่า ไม่เหมือนกัน โง่ไหมล่ะคะ วิพากษ์วิจารณ์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อีดอกมึงเป็นกะหรี่หรือเปล่าไปอยู่ที่ไหนมาไอ้เหี้ยขอโทษนะคะอันนี้ขอโทษนะคะอันนี้ไม่แค่ยกตัวอย่างนะคะหน้าก็ปลอมมึงทำเนี่ยหัวจะหลดตีนดูสิหน้ามีผัวกี่คนแล้วล่ะบานแล้วมั้งอันนี้ไม่พูดไม่แค่แบบยกตัวอย่างนะ อันนี้ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์ค่ะอันนี้เป็นการหมิ่นประมาทค่ะเป็นการด่าค่ะ อันนี้คือการด่าวิพากษ์วิจารณ์ เนี่ยเราว่าเธอแบบว่าหน้าดูเหมือนปลอมๆไหมอ่ะหรือว่าก็อาจจะไม่ใช่มั้ง หรือว่าหน้าเวลาพูดเบี้ยวอะไรเงี้ยอันเนี้ยวิพากษ์วิจารณ์ใช่ค่ะ วิพากษ์วิจารณ์จะไม่มีคำหยาบนะคะ แต่หมิ่นประมาทแน่นอนค่ะจะมีทุกคำเป็นการด่าเป็นการที่ไซโคเป็นการที่ใส่กับอีกฝ่ายนึงตลอดเวลา ไม่มีใครเขาเอาผิดคุณได้หรอกถ้าคุณวิพากษ์วิจารณ์จริงๆอะ แต่ถ้าหมิ่นประมาทมึงหมิ่นประมาทกูก็ฟ้อง เอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นกับใครก็แล้วแต่ จะพูดอะไร จะไปยัดอยู่รูไหนในโลกใบนี้จะไปอุดอยู่รูไหนในโลกใบนี้ก็หมิ่นประมาทใครไม่ได้ ไม่ได้ UN เขาออกกฎมาแล้วว่าห้ามหมิ่นประมาทใครทั้งสิ้นบนโลกใบนี้เว้ย มาสิกฎหมายมาสู้กูมา เก่งมากมาเร็วจะบอกให้ด้วยว่าก่อตั้งเมื่อไหร่ และมีประเทศไหนบ้างและมีอะไรบ้างกฎบัตรคืออะไร ออกมาพูดให้ได้ ถึงจะเรียกว่าเก่งนะจ๊ะ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล